เปิดคำพูดบุ๋มปนัดดาพูดดีมากเผยสิ่งที่หนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีควรทำ คนบันเทิงหลายคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็น ประเด็นของหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีที่ล่าสุดทางด้านของบุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ เผยคนในวงการบันเทิงเฉพาะคนที่มีรายได้เยอะเราจะรับงานในรูปแบบบริษัท หรือรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัดแบบที่พี่หนุ่มรับ เพื่อรับมาแล้วการเบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านหรือค่าอะไร จะออกมาในรูปแบบของบริษัทและค่าใช้จ่ายส่วนตัวต้องไปเบิกจากบริษัท ซึ่งตัวบุ๋มเองทำแบบนั้นเหมือนกัน ค่าเลี้ยงดูลูกหรือค่าอะไร บุ๋มก็ต้องเบิกในนามของบริษัท เพราะบุ๋มก็กลายเป็นพนักงานบริษัทตนเอง รับเงินจากบริษัทที่หาเองรับเงินเดือน และเอาเงินเดือนนั้นมาบริหารในงานบ้าน มาเลี้ยงดูจ่ายค่าบ้านหรือต่างๆ เรารับเงินในรูปแบบของบริษัท ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องถามกลับไปว่าเขาตกลงกันยังไง แต่ถ้าให้บุ๋มมองควรคุยกันในบ้านไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนี้จะกระทบกับเด็กกระทบกับในความรู้สึก วันหนึ่งถ้าเขาโตขึ้นมาเจอเขาจะไม่สบายใจ คุณควรตกลงเงียบๆในบ้านไม่ใช่แถลงข่าวนี่คือความรู้สึกของตน ในมุมมองกฎหมายเมื่อเลิกกันทุกอย่างต้องแบ่งคนละครึ่ง แต่เนี่ยยังไม่เลิกควรจะคุยกันก่อน ก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ ซึ่งสังคมสังคมและโซเชียลต่างให้ความสนใจกันอย่างมากมายในกรณีของหนุ่มกะลาและภรรยาคุณเพ็ญชุลีนะคะ ขณะเดียวกันบุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาให้ข้อคิดที่ดีที่ทำให้สังคมต่างมองว่าคำพูดของบุ๋มปนัดดาที่ให้คำแนะนำกับครอบครัวของหนุ่มกะลานั้นเป็นคำพูดที่ถูกต้อง อย่างไรก็ดีเราก็หวังว่าครอบครัวนี้จะจบทุกปัญหาลงด้วยความเข้าใจและความเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ